ลูกเสร็จไปทีละคน แค่อันเดียว
ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ได้ ขอให้โดน
วันนี้ มาวัดใหญ่ มาไหว้หลวงพ่อพุทธชินราช ไม่ออกลูกไม่ออก ตัวเองจะทำเพื่ออะไรลูก ค่ะ ไปยายเติมน้ำมันตะเกียง คนไม่ค่อยเยอะวันนี้นะ
ขอบอกนะว่า ยกช้างที่วัดใหญ่ศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก อธิษฐานอะไรถามอะไร ศักดิ์สิทธิ์มาก คำตอบคืออยู่ในช้างเลย ถ้าใครไม่เคยไปยกนะคะ ไปลองไปยกดูอธิษฐาน แล้วก็เขาจะมีวิธียกอยู่ตรงป้ายข้างหน้านะคะ ว่าเราอธิษฐานอะไรเป็นจริงไหม อันนี้จะเกิดขึ้นไหม แนะนำเลย แนะนำเลย สังเกตคนนั่งข้างๆมาดาม Nokeang นะ ปีนใส่ปีนขวายกหน้ายกหลัง ตะแคงใส่ยกก้นใส่ ศักดิ์สิทธิ์บ่ศักดิ์สิทธิ์เบิ่งเอาเองเด้อจ้า
Du kan ikke ha føttene mot.
ผู้หลังคนถึงกับส่ายหัวเลยนะผู้หลังคนถึงกับส่ายหัวเลยนะ
ต่อไปเชิญทุกท่านรวมพระธาตุทองทุกท่านมีความสุขความเจริญ จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสนิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุ วันโนสุขังพลังสาอัปลันตังสกิตาวิปุถาพุทธศาสเนโรคาสุขิตาโหหิสัพเพ
ไปวัดมากลับถึงบ้านก็จัดต่อเลยจ้า ไม่รอแล้วนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
Skal vaske vogn sikkert.
ได้อะไรได้อะไร
เอาทีละคนทีละคน
เอามาสีสำลักแล้ว
ได้เต่า
เอาเต่าถ้าทำอะไรเนี่ย
หาเลข
หาเลขได้เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เจอไหมเจอหวยไหม
เจอไหม
ไม่เจอ
เบิ้งจุดข้าว
ดูสิยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
อืม
เนี่ย
อ้าวบัดนี้เฮ็ดบ้านบัดนี้
เออเอาดูสิ
ท่อน
เดี๋ยวเอามันออกในหน้าหรือเปล่าออกในแก้มเปล่าเอา
เออ
เออ
ได้แน่มึงรู้น่ะหนาเหนียวหมดเลย
เออหน้าด้วย
เบิ่ง
เห็นไหมดูยายดูดิเห็นหวยไหม
เบิ่งอยู่หั่นอย่าลูกหลายเลย
เห็นเลขอะไรฮะเอาดูหงายท้องมาดูดิพรุ่งนี้เอาไปปล่อยนะเนี่ยเอาไปเล่นไปน่ะดูท้องดิ
Man må i magen når du gjør det.
โอ้ยโอ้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 
เอาเห็นบ่
มันม่วงกับบักใหญ่